รู้หรือไม่ผสมม่วงไม่ได้บวกคีเหลืองแม้แต่คีเดียวเลยครับ ถ้าเพื่อนเนี่ยมานั่งดู status ของตัวผสมม่วงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าบวก hit สเปรย์แล้วก็ crit mage mana นะครับ บวกแบบนี้นะครับเกือบทุกชิ้นเลยครับ ไม่มีคีเหลืองแม้แต่นิดเดียวเลยครับผมนะครับ แล้ว สาม ส่วน หก ส่วนก็บวกแต่ crit mage ครับ ใครที่เป็นสาย damage หรือว่าใครที่คีเหลืองล้นเนี่ยต้องจัดเลยครับผม หาง่ายด้วยครับ ไม่เกิน ห้าพัน ในท้องตลาดนะตอนนี้ครับผม รู้หรือไม่ว่าเซตผสมม่วงเป็นเซตแรกของเซิร์ฟนะครับ ที่เป็นระดับ mythic และเป็นเซตแรกของเซิร์ฟที่ทางทีมงาน Extreme ได้จัดทำขึ้นมาครับผม รู้หรือไม่ว่าผสมม่วงใส่ครบ เก้า ส่วนมีออร่าที่จัดทำขึ้นมาเองด้วยนะครับ ผสมม่วงเนี่ยถ้ายืนไกลป้อมไม่สามารถทำ damage ได้ครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยยืนใกล้ป้อมนะครับ ข้อดีของมันก็คือ หนึ่งทำ damage ป้อมได้ สอง คนที่อยู่ใกล้ตัวเราไม่สามารถทำ damage ใส่เราได้นั่นเองครับ รู้หรือไม่ว่าผสมม่วงทำ damage ได้กว้างที่สุด และทำ damage ได้แรงที่สุดในเกมณตอนนี้ครับผม รู้หรือไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถย่อยของผสมเก่าๆนะครับอาทิเช่นผสมเก่าผสมใหม่ Overload Cyber Chrome ย่อยมาเพื่อรับเศษแล้วนำเศษตรงนี้ไปแลกเป็นชุดผสมม่วงได้นั่นเองครับ